สวัสดีครับผมเอกพันธุ์ไม้นะครับเพื่อนๆนะฮะวันนี้จะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูคอกไก่คอกที่3ของเรานะครับผมนะฮะก็พรุ่งนี้เรือนนี้ไก่เราจะมาแล้วนะครับผมความเตรียมพร้อมของเราเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมนะฮะนี่ภาพรวมของคอกเรานะครับโอ้สวยงามน่าอยู่นะครับผมนะครับผม นี่ถ้วยให้น้ำของเรานะฮะถ้วยให้น้ำอัตโนมัตินะครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับผมนะ นี่ครับผม ก็เก็บวัสดุที่เหลือใช้นะครับที่อะไรใช้ได้เราก็ใช้ไปนะครับผมเพื่อการลดต้นทุนนั่นเองนะครับผมนะฮะในการลงทุนเลี้ยงไก่นะฮะอะไร save ได้แล้วก็ save ไปนะครับผมนะอันนี้ก็รางอาหารนู่นรางน้ำนะครับ เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็นี่รางอาหารนะครับยาวเหยียดไปนู่นเลย นะครับ เสร็จแล้วก็คือนะครับ นี่รางไข่ของเรา นะครับผม โอ้ดีใจอะไรกัน นู่นครับผมคอกที่2นะครับคึกคักอารมณ์ดีกันใหญ่ นะครับ ผมเขาก็ประมาณนี้ครับไก่ของเรานะครับผมคอก1คอก2นะก็คึกคักอารมณ์ดีอันนี้เป็นรังไข่ของเรานะครับสวยงามสีสันสดใสตามนี้เลยนะครับผมนี่ยาวเหยียดไปนู่นเลยนะครับผมคอกของเราพร้อมลงแล้วนะครับผมนะ ปูโรยปูนขาวลงด้วยแกบเรียบร้อยนะครับตามนี้เลยนะครับผมนะก็วันที่5วันที่6นะครับผมนะแจ้งมาแล้วนะไก่ของเราก็จะมานะครับผมนะเราก็รองรับเตรียมพร้อมเลยนะครับผมนะสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการเลี้ยงไก่พันไข่นะครับผมก็ตามนี้นะครับผมติดตามเอกพันไม้นะครับผมเราจะอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับผมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะครับผมนะฮะ โอเคครับภาพรวมของคอกก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะฮะ คอกนี้อยู่ได้150ตัวได้อยู่นะครับผมนะ ก็ประมาณนี้ครับไม่แออัดนะสบายๆนะครับผมนะ ประตูคอกของเราก็ประมาณนี้นี่ นะครับ แล้วก็ถังน้ำเราอยู่นี่นะครับผมนี่ แล้วก็จ่ายไปข้างในครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราลงไก่เราจะอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ